넷마블.
สวัสดีชาวเจ็ดนักรบทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายเรียวคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ
เพื่อนใหม่ครับผมสวัสดีครับผมผมสุยครับผม
ครับผมวันนี้นะครับ เราจะมาเล่าประวัติตัวละครอะไรกันครับ คุณสุย
ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงอสูรแห่งความมืดครับผมชื่อเมาคลีครับผม
เมา
เฮ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยังไม่ตอบกันเลย
เมาคี เมาคีไม่ต้องต่อลูกหมาป่าก่อนดิมันถึงจะแบบ
เอาเรื่องหมาป่าอะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ด้วย
เอาวันนี้เราจะมาเล่าประวัติตัวละครอะไรกันครับ คุณสุยครับ
เอาครับวันนี้เราจะมาเล่าถึงอัศวินแห่งความมืดครับเมาคลีลูกหมาป่าครับ
ไม่ใช่ลูกหมาป่าครับ
เฮ้
คุณนี่ก็ตลกนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติตัวละครที่ชื่อว่าอัศวินแห่งความมืดเมลคลีกันครับ
อื้อหือ
การทดลองสำเร็จแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะคุณแบงค์
ครับผม
เรื่องราวของเขาเป็นยังไงมาครับ เรื่องราวของเขานะครับ ความหลังของเมลคีหรือเมาคีลูกหมาป่านะครับ
อ่ะฮะ
ความหลังของนักเวทผู้นี้นะครับ เกิดขึ้นจากบ้านเมืองของเขาเนี่ยครับเกิดการจลาจลขึ้นนะครับ
จราจนครับเนี่ย
อ๋อจลาจลนะครับ การเกิดการจลาจลขึ้นครับ จากที่พวกก่อกบฏนะครับ ชีวิตของชาวบ้านเนี่ย ตกต่ำนะครับ ลงเรื่อยๆ สภาพบ้านเมืองก็แย่ลงนะครับ
คืออะไรครับพื้นพื้นมันยุบเหรอครับหรือว่าไง
ก็ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าสภาพเศรษฐกิจจิตใจแย่ลง
อ๋อ อ๋อ
นะฮะเหมือนคุ้นๆนะบรรยากาศอย่างนี้นะจึงทำให้เขานะครับ ได้แอบไปพบกับนักเวทสายมนต์ดำคนหนึ่งเข้านะครับ
เอา ไม่ใช่สายเหลืองครับผม
นักเวทสายเหลือง <laughs> นักเวทสายเหลือง
มันจะเป็นยังไงนะเพื่อนสายเหลือง
โอ้คนจะขุดกันมันเลยอะไรเงี้ย
ถูกใจสาววายกันนะฮะนักเวทสายเหลืองนะก็น่าจะเรียนรู้ด้วยกันตุ๋ย
เออ ไอ้เหี้ยที่เป็นท่อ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 ส่งพลังเวทเลย
ไม่ต่อเลยอะจากนั้นนะครับเขาก็ได้เรียนรู้มนต์ดำกับนักเวทผู้นั้นนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับ
อืม
การเรียนมนต์ดำเนี่ยเป็นเรื่องต้องห้ามครับในสมัยนั้นครับคุณแบงค์
อ๋อทำไมครับผมมืดมองไม่เห็น
ก็ไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องต้องห้ามมันเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะเออเมื่อเขาถูกจับได้นะครับเขาจึงถูกขับไล่ออกจากวงตระกูลนะครับ
เอาไม่ใช่ อ๋อไม่ดีไม่ดี อ่ะฮะ
ถูกจับถูกตัดออกจากมรดกอ่า
อ่ะฮะ
ทำให้เขานะครับต้องติดตามอาจารย์ของเขานะครับ ไปยังสถานที่ต่างๆร่อนเร่พเนจรนะครับ
นี่มันตุ๋ยอวิแวร์นี่ว่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆชีวิตใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีนะครับ
ไอ้
ไม่ว่าจะเขาจะไปที่ไหนนะครับ เขาก็ไล่เวทมนต์ดำไว้ทุกแห่งเลยครับ
มันคงขี้ไว้
อารมณ์ไม่คล้ายกับสุนัขอะเวลาไปที่ไหนก็จะฉี่ไปทุกที่นะครับ
เออไปเยี่ยวอะ เอาไปต่อไปต่อ
การรุกรานของความชั่วร้ายเป็นฉนวนที่ดีของการก่อสงครามครับ เพียงแค่เขานะครับ ทดลองไล่มนต์ดำเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถทำให้เกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ได้เลยทีเดียวครับคุณแบงค์
เขาจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็น
Knight of Chaos นะครับ
แปลว่า
อัศวินแห่งความอระเวง
เฮ้ไม่ใช่
น่ารักไปปะหมายว่าอัศวินแห่งกรียุคนะครับ
อ่ะครับผม
จากการที่เขาเนี่ยก่อสงครามครั้งนั้นขึ้นนะครับ
เยี่ยวท่วมเลย
นานวันเข้านะครับ เขาก็ได้ศึกษาเวทมนต์ดำนะครับ ทุกแขนงจนจบนะครับ แต่เขาไม่พอใจครับคุณแบงค์ครับ
ทำไมฮะ
เขานั้นอยากจะมีแบบเวทมนต์ใหม่ๆครับ เขาจึงได้คิดค้นนะฮะ
คน
แล้วก็พัฒนาเวทมนต์ต่างๆ ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เป็นเวทมนต์ในแบบของตัวเอง
เฮ้
นั่นคือที่มา คุณจะเฮ้ทำไมครับ นั่นคือที่มาของการพูดของเขาว่า
เอาก็ดีใจคิดได้แบบไม่ต้องเรียนแล้ว
การทดลองสำเร็จแล้ว
อ๋อครับผม
อ่า การทดลองสำเร็จแล้วนะครับ
อือฮะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะฮะ ชอบกันหรือเปล่าสำหรับ อ่า ประวัติตัวละครเมาคีเอ้ยเมลคีลูกหมาป่า <laughs> จริงๆลูกหมาป่า
ไม่ใช่ครับเมลคีเมลคี
มุกมุกนี้จะเล่นอีกนานไหมเนี่ยมุกนี้จะเล่นอีกนานไหม
ถ้าจะเล่นจะจบคลิปนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะจ๊ะ บ๊ายบายปาปีป๊อปปาปีป๊อปปา
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ